นายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะยืนยันสภาวะความเป็นผู้นำประเทศนะคะขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านค่ะประกาศความพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งได้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากพอค่ะ อันวาอิบราฮิมค่ะผู้นำพรรคฝ่ายค้านมาเลเซียเปิดแถลงข่าวใหญ่ในวันนี้นะคะโดยระบุว่าขณะนี้มีเสียงสนับสนุนจากสสในรัฐสภามากพอค่ะที่จะไปโค่นล้มรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีมูยิด ดินยัสซินนะคะและจะตั้งรัฐบาล
Kini saya telah mendapat sokongan yang kukuh dan meyakinkan
ชุดใหม่ขึ้นบริหารประเทศแทนค่ะ นอกจากนี้นะคะ อันวายังระบุว่ากำลังรอ เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีเพื่อกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ
daripada ahli-ahli parlimen untuk saya Pardon? Strong majority.
หลังจากกำหนดการเข้าเฝ้าเดิมนะคะช่วงวันกลางวันนี้ขออภัยช่วงกลางวันวันนี้ได้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากพระองค์ต้องทรงเข้ารับการรักษาที่ศูนย์โรคหัวใจค่ะ
Strong, formidable, convincing. Bila saya baca
ทางด้านของมูยิดดินยัสซินนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะประกาศว่ายังคงดำรงตำแหน่งผู้นำมาเลเซียโดยชอบธรรมนะคะแล้วก็ไม่หวั่นไหวกับข้อกล่าวอ้างที่เลื่อนลอย
Inggeris, dengan sokongan dan majoriti kukuh dan meyakinkan
ของอันวาอิบราฮิมค่ะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต้องเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายและรัฐธรรมนูญของประเทศนะคะซึ่งขณะนี้พรรครัฐบาลก็ยังมีความแข็งแกร่งค่ะ
terlebih dahulu.